สวัสดีครับพี่น้องเกษตรอีสาน Channel นะครับมื้อนี้จะพาพี่น้องมาเบิ่งสวนโกโก้งามๆนะครับ พิกัดอยู่บ้านอุดมชาติตำบลบัวงามอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีครับผมเดี๋ยวมาพ้อครับเจ้าของสวนมาเลยครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมอ่าให้แนะนำตัวกับพี่น้องเขาหนะครับ
อ่ากับผมกับ
คุณพ่อ
ซื้อเออคุณพ่อบุญมีโพพาดหรือซื้อเล่นๆเขาเกินพ่อเครือนั่นล่ะ
ครับ พ่อใหญ่เครือเนาะ
พ่อยังเครือนี่ล่ะ
ครับผม คือได้มาปลูกต้นโกโก้ครับ
อ่าที่แรกมันก็ทั้งพี่น้องทั้งจังหวัดอุดรเพิ่นปลูกก่อนเพิ่นได้ผลแล้วก็เลยเพิ่นแนะนำมาให้ปลูก
ครับ
เออก็เลยเพิ่นก็เลยแนะนำเอาเบี้ยทั้งเพิ่นมาเพิ่นก็เลย เอามาส่งให้ปลูก ตั้งแต่ปลูกนั้นวันที่ยี่สิบสามกรกฎา
อืม
คมหกสาม
โอ้ปลูกมาเรามีเบี้ยมันหลายปานใดนี่ครับ
เบี้ยนี่เอามาปลูกที่แรกเอามาเอามาปลูกเริ่มต้นเพียงแต่สำรองมองสิว่าไร่หนึ่ง
โอ้ไร่หนึ่ง
ร้อยร้อยร้อยเบี้ย
ร้อยเบี้ย
เอามาเสริมอีกห้าสิบกับว่าไร่เคิง
อืม แล้วเราก็เลยมาปลูก
แมน
ในพื้นที่เราปลูกห่างกันจักเมตรนี่ครับ
ปลูกสามคูณสาม
สามคูณสาม
แมน
นะครับครับ
อ่า
มันเป็นหน่วยแล้วเนาะ
แมนหน่วยมันขนาดนี้อ่ะ
อืม
นี่ขนาดนี้ก็คือคือคือเขาตัดได้นี่
ตัดได้บ่ครับเนี่ย
แมนขนาดนี้ตัดได้นี่ขนาดนี้ตัดได้นี่ขนาดนี้ตัดได้นี่ขนาดนี้ตัดได้เบิดนี่
อืม นี่ก็ ตัดได้เบิดแล้วเนาะ
แมนนี่ตัดได้แล้วแต่ว่ามันยังหน่อยเกินไปอยู่ห้องว่าไหนไปขาย
โอ้ ครับ
ต้องตัดไว้เขาต้องเอาเม็ดมันไว้ตาก
อืม
นะ
เราเราเราไปขายจั่งใดนี่ครับ
ขายเขาจะมีผู้รับซื้ออยู่อยู่น้ำยืน
โอ้มีคนรับซื้ออยู่น้ำยืน
แมนมันจะมีศูนย์ใหญ่ขายอยู่น้ำยืน
อืม โอ้โกโก้
เขาประกันให้กิโลละสิบห้าบาท
กิโลละสิบห้าบาท
ขายแบบนี้เลยขายแบบนี้เลยบ่ต้องบ่ต้องแกะแมนขายสดเลย
เป็นหน่วยสดเลย อืมเอาไปชั่งกิโลขายเลย
ขายเบิดหน่วย คันหน่วยขนาดจังสี่ก็ตกสองหน่วยต่อโลหรือหน่วยใหญ่ขนาดจังสั้นก็สิหน่วยละโล
ครับ
ใหญ่ขึ้นก็หันก็โลกว่านะ
อืม ครับผม
อ่าแต่ว่าต้นหนึ่งถ้ามันเป็นจริงๆมันสิประมาณห้าสิบหกสิบหน่วย
โอ้
เป็นดก
หลายหน่วยนะครับเนาะ
งานคือจังสี่มันก็
โอ้ ครับมีหลายต้น
คือต้นมันบ่สมบูรณ์เฮาก็มันก็บ่หน่วยใหญ่แห้ง
ต้นบ่สูงเนาะ ต้นต่ำต่ำนะครับเนาะ
แม่น นี่คือสูงสุดแล้วนี่
สูงสุดบ่ครับต้นมันเนี่ย
แม่นซ้ำนี่เป็นหน่วย
โอ้ ครับพี่น้องครับ หน่วยมัน
มันสิได้ ปีเอ้ย ปีแปดเดือนเริ่มเป็นดอก
อืม ปีแปดเดือน
โกโก้เฮานะปีแปดเดือนจะเริ่มเป็นดอก
ครับ
อ่าถ้าพี่น้องอยากปลูกก็ บ่เป็นหยังติดต่อผมก็ได้ติดต่อ <coughs> ใครก็ได้
อืม ครับผม มัน มันมักดินแบบใดครับนี่ อันโกโก้นี่
มันได้ทุกดิน
ได้ทุกดินเนาะ
แม่นถ้าเฮาถ้าเฮาเพี้ยนได้จักหน่อย
อืม
ก็ได้ทุกดิน
อืม
บ่ต้องให้แสแห้งคันแสแสซับหนึ่งบ่เป็นหยัง
ครับ
อ่า
อืม อืม ๆ ไป พาพี่น้องเราเลาะเบิ่งข้างในแหน่มี
อ่ามารอเบิ่ง
จั่งใดแหน่ ครับ สวนโกโก้เพิ่น เพิ่นปลูก อันนี้ใช้พื้นที่บ่หลายเนาะ ข้างบ้านเราเราปลูก
มีไรกลัวนี่ต้นนี้บ่เป็นหน่วย
นี่ก็ต้นโกโก้คือกันเนาะครับเนาะ
งานมันมันเป็นเป็นบางต้น
โอ้
แล้วแต่มันอะไรแต่เป็นอ่อน
ต้นนี้อยากสูงกว่าหมู่อยู่ ต้นนี้อยากสูงอยู่ มันเป็นหน่วย
สูงอยู่แต่หน่วยกำลังกำลังเป็นหน่วยเพราะว่ามันถูกแค่นี้จังหน่อยเลยใบเหลืองๆแล้วก็ใส่ปุ๋ยขึ้นก็แตกยอดออกเป็นใบไม้เขาเฮ็ดสาวได้พวกโกโก้นี่
อ๋อตัวนี้เป็นหน่วยแล้ว ครับ อืม ครับ
มันเป็นหยังนี่
โอ้เฮ็ดเฮ็ดเสาก็ได้เนาะ
งาน
โอ้ นี่ครับพี่น้องเพิ่นปลูกง่ายง่ายเลยครับ ปลูกไว้ข้างบ้านเพิ่น
ที่มันเป็นหน่วยที่เลยครับ
อืม
เขาเริ่มตัดไปแล้วที่นี่เขาตัดไปหมดแล้ว
ต้นนี้ตัดไปแล้วเนาะ
นี่สีม่วงนี่พี่
อืม
มันมันตัดยาก
นี่ต้นนี้นี่นี่นี่
โอ้ ต้นนี้งามแรงครับพี่น้องครับ
มันที่มีมีพันหนึ่งชุมพรหนึ่ง
มาเบิ่ง อันนี้พันธุ์ชุมพรหนึ่ง
ชุมพรหนึ่งคือการเบิดแต่ว่ามันที่มันที่เป็นลูกผสมตัวนี้เป็นลูกผสมมันที่เป็นสีม่วง
โอ้ งาม
นี่คือคือขนาดนี้ก็อาจจะตัดได้แล้วนี่
ครับ
ตัดได้แล้วนี่เขาตัดไปขายหลายหน่วยแล้วนี่ก็แม่นตัดได้ นี่ก็อาจจะตัดได้อีกจักหน่อย
ครับ
รูปนี้ยังมันพอตัดนี่
ครับ
มันจะเป็นไปเรื่อยๆนะ
โอ้ มันขึ้นมันขึ้นนำต้นเลยเนาะ
แม่น
ลักษณะการขึ้น
ถ้าถ้ามันสมบูรณ์มันจะขึ้นตั้งแต่ดินนี่ไปเห็นบ่นี่ดอกมันเห็นบ่เห็นบ่
โอ้ นี่ครับ พี่น้องครับ
อ่านี่เห็นบ่ดอกมันเนี่ย
ดอกมัน ครับผม
ถ้าเฮานี่เฮาก็ต้องใส่ปุ๋ยเพี้ยนไปหนาแรงหดน้ำเนี่ยมันก็สิ
อื ม
ดอกมันเป็นขาวๆดอกมันต้นหนึงสิเป็นแสนๆดอกพุ่นเด้
มันขึ้นมานำต้นเลยเนาะ โอ้
บ่แม่นน้อยๆดอกเด้
ครับผม
หน่วยมันก็ขนาดนี้หน่วยมันนั่นถ้ามันสมบูรณ์จริงๆแม่นเบิดนี่
ครับ
งาน้ำนี่แม่นเบิดเห็นบ่นี่มันสิแตกไปเบิดนี่นี่แต่ต้นนี้ก็อยู่ประมาณเท่าไหร่ล่ะนี่เนื้อ
อืม
น้ำมันเป็นสิบเป็นเศร้าแล้วนี่
โกโก้อืม
นี่ล่ะโกโก้พี่น้องอ้าว ถ้าสนใจก็
อืม
เบิ่งเอา
อ่า เพิ่นปลูกนะครับสวนเพิ่น
ถ้าติใจน้อย การปลูกของเขาก็
อืม
ทำใจนะยังน้อย
ครับ
บ่แม่นว่านี่ ต้นนี้มัน มันมันแฉะช่วงนี้เห็นบ่เริ่มเริ่มเริ่มเป็นดอกเลยเห็นบ่
โอ้ นี่มันกำลังออกดอกแล้วมั้งครับนี่
อ่ะแม่นถ้าถ้าอากาศเขาเปลี่ยนปั๊บนี่มันสิออกดอกมาเลยผุนเห็นบ่ผุน
ดอกมันเอิ้น มันออกนำต้นเลยเนาะ
แม่นน้ำลำต้นน้ำจริงแม่นบัด
ดอกมัน โอ้ ดอกมันออกจั่งซี้นะครับพี่น้องนี่ครับ
อืมนี่ นี่เริ่มสิสุกแล้วเห็นบ่
มันแตกออกมานะ เป็นจุดขาวขาวดอก
แต่เป็นคือดอกบักเฟืองเขานี่ล่ะมันจะไปเรื่อยๆที่แต่ละต้นนี่ต้นนี้มีตั้งสามสี่สิบหน่วยได้ตัดไปแน่แล้ว
อื ม ครับผม โอ้
เขาขายไปแน่แล้วนี่ ต้นนี้ก็กำลังที่เป็นบางที่ดอกตะกี้บอนมีดอกเห็นบ่
อืม ครับ
ดอกกำลังเต็มเลยเห็นบ่
โอ้ ครับ
อ่าดอกกำลังเป็นเห็นบ่เต็มลำต้นผลดอก
อืม
หลายดอกเป็นผู้ขึ้นมาจังน้อยแห้งคัก นั่นละดอกเพิ่น
นี่ครับ ดอกมันขึ้นแบบนี้เลยครับพี่น้องครับ ขึ้นนำต้นมาเลยครับ
งาน
ออกกลางลำต้นเลย โอ้
ไม่แข็งก็มีเด้อมาพี่เฮา
ไป ไปเบิ่งทางในครับ
อ่า
พาชมสวนโกโก้นะครับ
นี่ว่าสวนโกโก้เบิ่งเอาพี่น้องปลูกน้ำปลายางก็ได้เห็นบ่
เออ
นี่
อัน
นี่กำลังเริ่ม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 เป็นดอกเป็นหน่วยแล้วเห็นบ่
ครับ
เริ่มออกหน่วยเริ่มนี่ตัวนี้ออกหน่วยมันสุกไปแน่แล้วเขาตัดไปแล้ว
อืม
ถ้ามันแสงแห้งมันสิใบเหลือง
ครับ
เดี๋ยวเรามาแต่งใหม่ก็ได้ใบเหลืองเดี๋ยวมันก็ขึ้นนี่กำลังขึ้นเห็นบ่
อืม นี่นะครับเนาะ
กำลังขึ้นแล้ว
ตัวนี้ปลูกแซมในสวนยางบ่ครับเนี่ย
ปลูกแซมในสวนยาง
เออ ครับพี่น้อง
ปลูกแซมในสวนยาง
ปลูกได้เลย อืม โอ้ เพิ่นเฮ็ดสวนยางพี่น้องครับ เพิ่นละปลูก
มีแซมในสวนยางเขาก็
ร่องกลางสวนยางเลยครับ
นี่แม่นเบิด
มีแต่กกโกโก้ครับพี่น้องครับ
นี่นี่เป็นแถว นี่วัดคากินคายางเขามีวัดเขาปลูกบ่ต้องบ่ต้องไปขอมันกินนี่
นอกจากโกโก้แล้วก็มี
แม่นเขาอยากเขาก็ พี่น้องเขาอยากเขาก็มาขุดไปกินคาบ่ได้แพง
ข่าก็มีครับ ข่าก็มีครับผมโอ้
แม่น ขายก็ได้บ่จะขายก็พี่น้องเขากิน
อืม
หมายความว่าเขา เพื่อเพื่อพี่น้องเขาให้มีใช้คือผู้ทุกคนพี่น้อง เขากินมาอยากเลยนี่มันมันเริ่มแล้วนี่
โอ้ครับพี่น้อง
คือมันมันเป็นหน่วยมันเป็นหน่วยช่วงไงหน้าฝนนั่นเถอะเนี่ย
อืม
มันก็สิห่วงพอมันแสะแห้ง
ครับ
บาดนี้ถ้าเบิ่งแล้วมันสิเป็นดอกบาดนี้เริ่มเริ่มแล้วนี่ครับมันแห้งปั๊บมันสิ
อืม
ออกดอกทันที
ตั้งแต่เราปลูกมานี่มันเคยมีปัญหาบ่ครับโกโก้นี่
โกโก้นี่ปัญหามันหน่อย ก็คือทุเรียน
บ่ บ่คือทุเรียนเนาะ
แม่นปัญหาหน่อย
อืม
ทุเรียนนี่คันปลูกยังสิตาย
ครับ
บ่เหลือ
อืม
นี่ผมยังบ่ทันได้อันนั้นเด้อนี่ยังบ่ทันได้ มาปฏิบัติเพียถากมันยังย่างน้ำเขาน้ำน้ำอยู่
อืม
เออเดี๋ยวก็มา เพี้ยนมันออกบาดนี่
โอ้
เพี้ยนก็กำลังเห็นบ่นี่เริ่มเริ่มเป็นตุ่มเป็นตาแล้วที่ออกดอกแล้วนี่
ครับ
<coughs> หน่วยมันกำลังเห็นบ่หน่วยแนวหน่วยนี่
อืม
ออกหน่วยมัน
ปลูกบ่ยากเนาะดูแลก็บ่ยาก
มีต้นนึงต้นที่สิเป็นสีแดงคือกันกับตัวนั้น
อืม อืม
บางทีความดกของมันมาก นี่
นี่ครับพี่น้องเบิ่ง
ต้นน้อยๆนี่ละนี่น้อยๆแต่ว่าดกคักเมื่อนี่
อืม
ต้นนี้ตกอยู่ประมาณเกือบร้อยหน่วย แต่ว่ามันสิบ่ตึงเบิดดอกมันก็สิมีเป็นบางหน่วย
อืมสุดเลยครับ อุ้ยลำต้น
กำลังกำลังนี่เพราะว่าหนาบางหันมันถือหึ่ม
ครับ
มันฝนมันฝนเร่งแห้งกำลังกำลังแตกใหม่
ครับ
นี่ละหน่วยมันแม่นเบิดนี่นี่นี่กำลังใหญ่ขึ้นกำลังใหญ่
อืม นี่ครับพี่น้องหน่วยมัน
ต้นนี้สีแบบเป็นสีชมพูงาม
อืม
นี่ นี่ละใบมันสีเหลืองเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ขึ้นแล้ว
ครับ
บ่ยากโกโก้
อืม
โกโก้เพี้ยนง่าย
มัน ปลูกในร่มก็บ่เป็นหยังนะครับ มันเจริญเติบโตอยู่เนาะ
มันมักมันมักมันมักที่ห่มตัวนี้
มันมักร่มแม่นบ่ครับ
แม่นมักห่มโกโก้นี่มักห่ม
โอ้
ถ้าเอาไปปลูกเดียวเขาก็ต้องได้คุ้ม ปลูกต้นกล้วยต้นหยังคุ้มไว้กันไว้อย่าให้แดดแสงแดดถือแล้วมัน
อืม มันต้องมี พืชพี่เลี้ยงเนาะ
มันต้องมีที่เลี้ยงคุ้ม
ตัวนี้เราใช้สวนยางให้เลย
ตัวนี้งางานี่สงสัยมัน ดวงเลย
หน้าดวงจอมันอ่า
ดวงจอได้
ตัวนี้ตายงาหนึ่งครับผม
เพราะว่าบ่ได้เบิ่งนี่นี่นี่ดวงจอนี่
อืมครับผม พี่ครับพี่น้องเต็มสวนยางมาเลยครับ มีแต่กกโกโก้ครับ
นี่ละแถวนี้ก็งามเบิด
อืม
เดี๋ยวจังน้อยจังมาเบิ่งใหม่ก็ได้เพราะว่ามันเดี๋ยวนี้มัน
ครับ
มันยังหึมอยู่
อืม ตอนมันเป็นหมากหลายๆเนาะ
แม่นมันเป็นหมากหลายละดอกมันสิหลายเป็นผู้ๆอยู่ดอกเห็นบ่นี่คือจังซี่ แต่ก่อนมันมันมันบ่มีดอกเพราะว่ามันหึมนี่มันกำลังเป็นดอกหน่วยกับนี่หลายอ่ะ
อืมครับ ครับ
เฮาปลูกเอากล้วยคุ้มไว้จังซี่ก็ได้บ่ผิด
โอ้ดีครับทั้งพี่ก็มีกกล้วยผสมนำอีก
กินกล้วยเฮาก็ได้กินทั้งกล้วยนำ
ครับ
กินทั้งกล้วยกินทั้งโกโก้แล้วบัดนี้
อืม
เพราะว่าระยะนี้บ่ได้คุ้มบ่ได้เพี้ยนมัน
ครับ
เพราะว่ามันยังยากน้ำของน้ำอยู่
พี่ครับพี่น้องครับอืม
ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่เพราะว่ามันมันแสะ
สวนยางครับ อืม
นี่ละต้นโกโก้เบิ่ง ทางนี้งามอยู่เพราะว่ามันบ่แสะแห้งตอนตรงนั้น
ถ้าพี่น้องเราสนใจอยากปลูกนี่
เอาต้องสามารถติดต่อที่ละติดต่อ
ติดต่ออยู่นี่ได้บ่ครับ
ติดต่ออยู่นี่ก็ได้ติดต่อ
อืม มีเบี้ยมีพันธุ์มันขาย
เดี๋ยวพันมันมีให้
อ๋อ
บ่แม่นบ่มีอยู่นี่ก็
แต่ว่ามีช่องทางติดต่อให้นะครับเนาะ
มันมีช่องทางติดต่อให้ได้อยู่
อืม เออ นะครับ เป็นอีกพืชเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งนะครับ พี่น้องน่าสนใจครับอ่า ไผมีสวนยางอยู่ก็สามารถนำไปปลูกในร่องยางเจ้าของได้ครับนี่ครับ ใหญ่ถือว่าโตเร็วนะครับเนาะใช้เวลาบ่โดน
ตัวนี้ปีแปดเดือนบอกปีแปดเดือนนี่สิได้เป็นหน่วยสิเป็นดอก
ปีแปดเดือนได้ผลผลิตเลย
ได้กระบอกเต็มที่แต่ว่ากันสองสามปีเต็มๆนี่แม่นแน่นอนเลยล่ะ
โอ้ครับผม นี่
เออเขาเฮ็ดไว้
สวนยางเพิ่นนี่บ่แม่นแต่ปลูก
มันเป็นเศรษฐกิจพอเพียงของ
โกโก้เด้อครับ
ของพ่อได้หลวงเฮา
ครับ
ตัวนี้
เป็นการปลูกผสมผสานครับในสวนยางเพิ่น
แม่นต้องประสานไว้
อืม ต้นข่าเพิ่นก็ปลูกเต็มเบิดเลยครับสวนยาง
ทางนี้ก็มีหน่อไม้กินเนี่ยบาด
เทิงสวนข่าเพิ่นครับ
อ่ามีหน่อไม้กินทางนี้
อืม
โก้นี่มันหล่นใบเดียวมันก็แตกไม้แล้วล่ะ
ครับ
มันชุ่มแห้งใบมันหล่น
อืม
เป็นปุ๋ย
นี่ทางพี่ก็มีสวนไผ่นะครับเนาะ
นี่ก็ไผ่นี่มีหน่อไม้กินนี่มีหน่อไม้กิน
อืม
ถ้าเขาหดน้ำมันจะได้กินอยู่ตลอดปี
อืม
หน่อไม้
อันนี้ไผ่ ไผ่หยังครับเนี่ย
เขาเอิ้นไผ่เลี้ยงเนาะ
ไผ่เลี้ยงเนาะ
กันหลักการเขาเอิ้นไผ่เลี้ยง
อืม
นี่ ไผ่เลี้ยงบ่บ่ให้อึดกินอึดอยาก
อืม ครับ
คันว่าแต่อยากหน่อไม้ก็ได้กินโลด นี่เดี๋ยวนี้ก็มีกินคือเก่าหน่อไม้
โอ้ ครับ ใช้พื้นที่บ่หลายเลยครับพี่น้องครับ
บ่ยาก
แต่ว่าเพิ่นปลูกหลากหลายแรงครับในสวนเพิ่น
นี่ หน่อไม้เห็นบ่หน่อไม้
พี่หน่อไม้เลาก็ออกแล้วครับ
นี่นี่หน่อไม้เห็นบ่นี่หน่อไม้นี่ให้เพิ่นเบิ่ง
อืม ไผ่เลี้ยงครับพี่น้องครับ
นี่ไผ่เลี้ยงหน่อไม้มันสิมีตลอดปี
อืม
นี่
ออกอยู่เบิดปี
ถ้าเขาหดน้ำหน่อไม้นี่ได้กินตลอดเลยหมู่นี่แม่นบ่มีแต่หน่อไม้เบิดหมู่นี่หมู่นี่หมู่นี่
อ่ารดน้ำได้ อืม
กินลงไปนี่
พื้นที่อยู่นี่จักไร่ครับพ่อ
มีไรนึงนี่
ไร่เดียวเนาะ แต่ว่าพอออกแบบได้ หลากหลายนะครับ
นี่เป็นงานเสริมเฮา
อืม
กล้วยก็มีกินอยู่ตลอดกล้วยบ่เบิดกล้วยนี่คุณคุณ
ครับ
คุณนี่ก็เป็นยิบสิบเครือนี่
ต้นกล้วยเพิ่นก็เต็มเลยครับพี่น้องครับ
กล้วยกินอยู่ตลอดบ่เบิดกล้วย ให้พี่น้องกินก็บ่น่ะโอ้ย
อืม
คุณกล้วยเฮา
ครับ
นี่โกโก้เห็นว่ากูได้โกโก้คุ้มมาแล้วก็ยังเป็นหน่วยขึ้นมาน่ะ
ครับ
นี่ละ
ทั้งลุ่มเลยเฮ็ดหยังทั้งลุ่มบาดทั้ง
ทางลมมันสิมีปลูกตะไคร้ปลูก บักข้าวมันพอนใหญ่มันบ่มี
ครับ อ่า เดี๋ยวผมพาพี่น้องไปเบิ่งทั้งลุ่มครับผม
มีปลา
ไปเบิ่งทั้งลุ่มนี่ครับ
มีหยังนะบ่อปลา
เพิ่นเลี้ยงงัวพร้อมนะครับพี่น้องครับ ตรงนี้ก็มีงัว
หัวเขาก็มีพี่ ปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังเขาก็มีเรียบร้อยบ่ต้องยาก
อืม เลี้ยงงัวไว้อีกห้าตัวเนาะครับเนาะ
หัว ห้าโต
โอ้ย ขี้มันหลายแฮงครับพี่น้องครับ
ฝุ่นก็มีละ
นี่แหละเพิ่นจะได้ฝุ่นตัวนี้แล้วไปใส่ครับผม
ใส่โกโก้ใส่ของใส่ไฮใส่หน้าเขานี่ละ
ไปลงไปเบิ่งโซนทางลุ่มครับ
อ่าเหลือจากนี้เขาก็ใส่หน้า
มา
นั่นก็โกโก้เด้อพี่น้องเบิ่งเด้อนี่โกโก้
ทางพี่ก็คือปลูกโกโก้คือกันอีก
แม่นี่ก็โกโก้ที่ที่โกโก้มันปลูกทั้งก็ปลูกบนปีกายนี่
โอ้
ที่บ่อนใหญ่หรอกบ่ต้องไปเบิ่งก็ได้
โห ครับ ครับครับ ใส่พื้นที่ข้างบ้านคุ้มค่าแฮงครับพี่น้องครับ นี่มาเบิ่งสวนเพิ่นครับข้างนอกครับ
นี่ นี่สวนหญ้า
ปลูกหญ้าเลี้ยงงัว
นี่หญ้างัว
อืม
ตัวนี้เขาเลี้ยงปลา
ในบ่อก็เลี้ยงปลา
ปลานี่เบิดปลาหลายพวกที่นี่
โอ้
ปลานี่ปลาได้ปลาเบิดผู้ปลา บ่ได้หัวอาหารมาหาบ้านให้เบิ่ง
อืม ครับ อืม ทางพุ่นก็ปลูกกกบักพร้าวเนาะ
ก็ข้าวเบิดมันสิเป็นเขาเทศแบบบ่ บ่แบบนี้เขาก็สิมันสิออกออกแบบให้มันละว่าไง
ครับ
อ่า
อืม
นี่ตัวนี้มันสิเป็นคู่กลาง
อ๋อ เป็นคู่กลาง
กลางที่ปลูกข้าวสองข้างตะไคร้ใส่
อืม
ทั้งกลางมันก็มีหญ้ามีแบบตั้งที่ปลูกทั่วดินทั่วหยังอันนี้ก็เป็นบ่อปลา
ครับ อืม โอ้ มันเป็น เป็นบ่อขะแหนบข้างตัวนี้เป็นเกาะกลางเลยบ่ครับนี่
นี่ตัวนี้เป็นเกาะกลาง
เกาะกลางเนาะโอ้
แต่ก่อนที่เป็นไหหน้าล่ะเขาก็มาแต่งเป็นเกาะกลางมาจ้างเขาเฮ็ด
ครับ อืม
จ้างไมโครเขามาเฮ็ดให้ นี่ นี่ก็บ่อหนึ่งเบิดปลาบ่อนี่ก็ได้
เพิ่นมีบ่อสองบ่ออยู่ทางขอบนะครับ แล้วเพิ่นเฮ็ดเกาะกลางไว้
อ่านี่ล่ะเฮ็ดลักษณะนี้มันเข้ากันสิ อยากเขาจะปลูกหยังก็ได้ทั้งกลางปลูกหยังกินแนวอยาก
อืม ครับผม
อ๋อบักฮุงก็เบิดกินบักฮุงไร น่ะต้นนี้ก็สิสุกแล้วบักฮุงเห็นบ่นี่ต้นต่ำๆนี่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 บักฮุงนี่
นะครับ เออ ครับ
เนี่ยเบิ่งนี่
เลี้ยงเลยเริ่มเลี้ยงเลยครับตัวนี้ครับผม
อ่า เอาไปกินหลายแล้ว
อืม อืม
พี่น้องเอาไปกินหลายแล้วกำลังสิสุกอยู่แล้วนี่
ครับผม คุณพ่อมีแนวคิดจั่งใดครับ คือได้มาเฮ็ดลักษณะแบบนี้ครับ
ก็คิดว่ามัน เขาไปหยังบ่ได้แม่นบ่
ครับ
อ่าเขาเขาก็ อายุเขาสูงแล้วเขาไปไสบ่ได้เขาก็ต้องเฮ็ดแบบนี้เพื่อกิน
ครับ
เหลือกิน ให้หมูกินเหลือกินเขาก็ให้หมูกินเหลือให้หมูกินเขาก็ขาย อ่าขายเพื่อได้มา ซื้อปุ๋ยซื้อหยังใส่ไป
ครับ
เออเหลือหาเนี่ยปุ๋ยปลาเขาก็ขายมีปุ๋ยปลาเขาขาย
อืม
เมื่อเขามาสั่งซื้อเขาก็ขาย
ครับ
อ่าเขาก็เฮ็ดเป็นแบบ พอเฮ็ดได้พอไปได้มาได้เขานี่ละเพราะว่ามันอายุมันก็สูงแล้วหกสิบกว่าปีแล้วมันก็เกษียณแล้วว่าซั่นซะ
ครับ อืม
เฮ็ดหยังเขาก็เกษียณแล้วเฮ็ด
ชีวิตบั้นปลายเกษียณครับ มาเฮ็ดเกษตรแบบผสมผสาน
เฮ็ดผสมผสาน
นะครับผม เอาสุดท้ายให้ฝากพี่น้องเราแหน่ผู้ใดจะมาเฮ็ดแนวทางนี่
อ้าว
ตามคุณพ่อ
คันมักแนวทางตัวนี้ก็บ่เป็นหยังก็เฮ็ดคือกันกับพ่อใหญ่นี่ล่ะบ่เป็นหยังดอกนี่
ครับ
ดีแล้วนี่ อย่าอย่าสิว่าบ่เฮ็ด เฮ็ดไว้ เฮาสิบ่ได้ซื้อเพิ่นกิน
ครับ
ถือว่าเกษตรตัวนี้ มันเป็นโครงการของพระราชดำริของพ่อของแม่เฮาแหละของพ่อหลวงของเฮา
ครับ
เออเพิ่นให้เฮ็ดจังซี่อยู่ไร่อยู่นาเฮาต้องเฮ็ดจังซี่ กล้วยก็มีอยากกินกล้วยเฮาก็ได้กินกล้วย อยากกินบักฮุ่งเฮาก็ได้กินบักฮุ่ง
ครับ
อยากกินปลาเฮาก็ตึกปลาในบ่อเฮาขึ้นมากิน
อืม
เฮาบ่ต้องซื้อเพิ่นแต่ไก่หัวหอมมันมีเบิดเฮาปลูกไว้เบิดแล้วนี่
ครับ อืมสร้างอาหาร
เออบ่ได้ไปซื้อจักอัน
สร้างอาหารให้ตนเอง
อ่า
พึ่งพาเจ้าของบ่ต้องพึ่งพาภายนอก
นี่ละเขาเอิ้นหาอาหารใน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 ตนเองนี่
ครับ
ง่ายนี่
อืม
บ่ต้องพึ่งพาไผเฮาก็มีพี่น้องมาหาก็ได้กิน
ครับ
อ่าคันบ่นี่ก็มาโลดมาสิตึกปลาต้มกินสู่กินนี่
<chuckles> มายามเพิ่นเด้อครับพี่น้องครับไผกินต้มปลาครับ <chuckles>
<laughs> อ่า ตอนนี้ละมันก็
ครับผม
ถือว่า โอเคอยู่ดอกซ้ำนี่เนาะ
ครับผม
อ่า
โอเคครับ มื้อนี้ขอบคุณคุณพ่อหลายๆครับที่มาให้แนวคิดนะครับ เอ่อ ในการเฮ็ดเกษตรแบบผสมผสานนะครับ เพิ่นก็ปลูก เพิ่นใช้พื้นที่บ่หลายครับพี่น้องประมาณไร่กว่าๆ
พื้นที่ไร่เคิง
นะครับ เออ ไร่ครึ่งหั้นนะครับ แต่ว่าออกแบบมีเทิงหนองปลา
เพราะว่าเฮา
มีเทิง
มันนี่เป็นปลูกหญ้าถ้าเป็นสองไร่มันสิปลูกหญ้าถ้าเครื่องนึงนี่
อิหยังเบิดทุกอย่าง ครับ
ปลูกหญ้าถ้าประมาณงานกว่า เฮาก็ได้ตัดเอาหญ้าให้งัวควายเฮากินอีกนี่ น้ำตัวนี้ก็ใส่ขึ้นไปหดของ
ครับผม โอเคครับผม โอเคครับพี่น้องครับ มื้อนี้ ก็ฝากพี่น้องส่ำนี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปเบิ่งสวนที่สวยอีกครับผม มื้อนี้ก็ขอบคุณเจ้าของสวนเพิ่นหลายๆครับผม ครับผม โอเคครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ